เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม PREWERTH นะครับน้องๆเออวันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Hardcore Mode เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับเออมาเราจะมาเริ่มเอาชีวิตรอดกับ Hardcore Mode กันเลยนะคือชื่อว่า Hardcore Mode แล้วมันรุนแรงมันร่อยแรงมันเอ่อโกงไม่ได้นะครับน้องๆเออตายแล้วก็คือตายเลยนะครับโอ้โหมองไปข้างหลังนี่มันแสงมันแยงตาจริงๆนะครับแสบตาน้องมองนานๆสงสัยตาจะบอดอ่ะมาเรามาเล่นมุกละเราไปหาฟาร์มของกันเลยดีกว่าครับผม Hardcore Mode อย่างแรกคือต้องฟาร์มของนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างนั้นมันอะไรกันวะอู้เป็นเหมืองเหรอ คือผมเออไม่รู้ว่าตอนนี้มันใกล้มืดหรือมันใกล้เช้าเอ่อหรือมันกำลังเช้านะผมไม่ผมไม่เข้าใจดวงอาทิตย์มันเหมือนกันนะเออเดี๋ยวเราอย่างแรกเราต้องไปตัดไม้นะครับทุกคนตัดไม้เพื่อที่เราจะได้ครับอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอดในการเอ่อแบ่งเบาเออนะครับน้องๆประมาณนั้นนะครับพี่จะทุบมาประมาณอ่าสามบล็อกก่อนนะไม้นะครับทุกคนเพราะว่าสามบล็อกเนี่ยมันจะสามารถ craft ได้ประมาณสามอย่างก็คือกล่อง craft แล้วก็ pickaxe แล้วก็เอ่อขวานเออ pickaxe แล้วก็ขวานประมาณนี้นะผมเห็นไหมเป๊ะเลยเห็นไหมอัตราส่วนพี่เป๊ะไหมครับน้องๆเออคือพี่แบบตึงเกินอ่ะเออคือรู้หมดนะครับเออแต่ ที่จริงพี่ไม่ได้รู้หมดหรอกพี่มั่วเอานะครับเออ <laughs> นะประมาณนั้นนะครับโอเคมาเรามาขุดไม้กันเพลินๆดีกว่าครับน้องๆขั้นแรกเนี่ยต้องฟาร์มไม้ไปประมาณเออแล้วแต่แล้วแต่คนฟาร์มนะเอ้ยแล้วไม้อีกอันหนึ่งผมหายไปไหนวะโอ้นี่ไง <laughs> อยู่นี่ไงเออ มาเมื่อเราทำลายไม้แล้วเราต้องปลูกให้คืนด้วยนะครับนี่ไงเราคนดีนะครับตรงนี้เป็นถ้ำถ้ำเหรอลึกหรือเปล่าอุ้ยลึกอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา stone ดีกว่าครับผมผมเอา stone เพื่อที่เราจะเอาทำเป็นอุปกรณ์หินนะครับน้องๆเออเราจะได้มีเตาเผาเอาไว้เผาเนื้อนะครับเพราะว่าเออถ้าเราไม่มีเนื้อกินเนี่ยเราก็จะไม่มีเอ่ออาหารใช่ไหมเมื่อเราไม่มีอาหารหลอดอาหารเราก็หมดเมื่อหลอดอาหารเราหมดเราก็เจ็บเราก็ตายนะผมเมื่อเราเจ็บเราก็ตายประมาณนั้นนะเออเราต้องขุดไว้นะผมอันนี้คือผมจะขุดประมาณแบบให้ pickaxe มันพังไปอันนึงเลยนะเออคือ pickaxe ไม้นี่ต้องพังไปอันนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตขอเวลาขุดแป๊บนึงนะครับน้องๆ
A few moments later.
โอเคครับน้องๆพี่ขุดจน pickaxe พี่แตกผมได้มาห้าสิบเก้านะครับเออได้มาห้าสิบเก้าบล็อกนะเออแล้วใครส่งอะไรมาเนี่ย <laughs> เสียงดังเชียวเฮ้ยตรงนี้มีเหล็กครับน้องๆเฮ้ยมันบังอาจเล็ดลอดสายตาพี่ไปได้นะครับเราพกไม้มาอยู่เนาะเออโชคดีที่เราพกไม้มานะผมถ้าเราไม่ได้พกไม้มานี่คือซวยเลยนะเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการ craft pickaxe นะครับน้องๆเออโอเคขวานขวานไม้ก็ไม่ได้ใช้อะเออคือพี่ใช้แต่ของอ่าปูนแล้วนะผมคือแบบ พี่ติดไอ้ speedrun ไงเวลาเราได้ของปูนแล้วผมจะไม่กลับไปใช้ของไม้เลยนะเออผมจะใช้ของปูนนะครับโอเคปึ๊บมีประมาณสามก้อนนะผมใช้อ่าเอามา craft pickaxe ได้นะผมตรงนั้นโอ้โหโคตรมืดเลย มืดเกินนะผมพี่ไม่ลงไปละกันพี่ขอขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับน้องๆเหมือนว่ามันใกล้ค่ำหรือมันเช้าวะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราต้องไปหาอาหารนะครับน้องๆถ้าเราไม่มีอาหารเราก็จะอดตายนะครับโอเคปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยโอ้ shit โอ้เชดอ่ะโอ้เกินไปละไอ้บล็อกตรงนี้นะผมมันติดหัวผมเมื่อกี้ผมเกือบตายอ่ะ โอเค มาเหมือนมันจะเช้านะผมอ่า เหมือนมันจะเช้าเว้ยตรงนั้นเป็นต้นอะไรวะเฮ้ยตรงนี้มีบ้านคนครับน้องๆมีบ้านเอสกิโมเหรอบ้านที่แบบ คนที่แบบเอ่ออยู่กับน้ำแข็งเขาชอบสร้างเฮ้ยเป็นไงมีเตาผิงเฮ้ยมีเลเอ่อมี stone เอ่อ redstone torch นะผมมีกล่อง craft แล้วก็มีเตียงนอนขอเตียงไปแล้วกันแบบนี้ก็จะเป็นพรมนะผมขอพรมไปแล้วกันนะครับขอโด้เลย อ่าของพวกนี้ก็ขอขโมยเตาเผาแล้วนะฮ่าฮ่านี่แหละจอมโจรอย่างแท้จริงนะครับน้องๆคือพี่เปิด chunk ไว้ค่อนข้างที่จะน้อยนะมันก็เลยมองเห็นได้ไม่ไกลมากนะผมเพราะว่าถ้าเปิดเยอะนี่ผมลง shader ด้วยเลยรับรองกระตุกแน่นอนครับน้องๆนะครับแต่เอ๊ะแถวนี้มันไม่มีสัตว์ให้เราล่าเลยหรือวะพี่จะหิวตายอยู่แล้วนะเนี่ยโอ้โหมีสัตว์ไหมข้างล่างโอ้โหเป็นหิมะทั้งหมดเลยครับทุกคนเป็นหิมะทั้งหมดเลยเราต้องหาแบบ ตรงที่มันไม่เป็นหิมะนะครับตรงนั้นก็หิมะเว้ยโอ้โหพี่ต้องอดหิวเฮ้ยตรงนั้นมีบ่อลาวาครับน้องๆแต่บ่อลาวามันทำอะไรได้เออบ่อลาวามันก็ทำเป็นแบบประตูไปนรกได้นะผมแต่เราจะไปทำไมเออ <laughs> เราจะเอาชีวิตรอดนะผมเราจะสร้างเอ่อบ้านสร้างครอบครัวอ่าที่โลกข้างนอกก่อนเราจะไปไออ่าไปนรกนะน้องๆเออ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเราหาที่ที่มันทำเลดีๆนะครับผมตรงนั้นมีฟักทองด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่ทำเลดีๆในการเนี่ยทำฟาร์มสร้างบ้านทำอะไรก่อนนะครับทุกคน
A few moments later.
โอเคครับน้องๆหลังจากพี่ได้ไปหามายาวนานเนี่ย ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยไม่มีที่ไหนเลยที่เป็นปกติมีแต่เมืองน้ำแข็งอย่างนี้นะครับทุกคนเออคือมันท้าทายมากในการผจญภัยในเอ่อไอที่มันมีน้ำแข็งเยอะขนาดนี้นะไม่มีเอ่อดินปกติเลยนะครับไม่มีแบบโซนแบบเอออันนี้เลยนะตรงนี้ก็ปลูกข้าวไม่ได้ผมเป็นดินทรายนะโอ้โหปลูกข้าวไม่ได้อีกตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตรงนี้จะเป็นทำทำเลน่าจะได้อยู่นะมันเป็นทรายอ่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นทรายเว้ยแล้วผมจะปลูกข้าวยังไงวะเนี่ยขุดดินครับ ขุดดินเอาไปแทนทรายแล้วกันทันไหมเนี่ยไม่ทันหรอกผมผมตายก่อนแน่นอน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินเลาะมาแถวนี้ก่อนตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยเออผมมองมาไกลๆนึกว่าเป็นน้ำนะครับน้องๆน้ำแข็งหมดเลยครับทุกคนโอ้โหพอ shader นะเนี่ยผมถึงเออนึกว่ามันเป็นเอ่อน้ำนะครับทุกคนเออ โอ้โหตอนนี้ก็มืดละมืดไวซะจริงเฮ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านครับทุกคนเฮ้ยโชคดีอะไรอย่างนี้มีหมู่บ้านแล้วเว้ยนอนดีกว่ากลัวซอมบี้นะครับ sweet dream เลยทีเดียวฝันหวานสิเจอหมู่บ้านแล้วเราจะไม่ต้องอดอาหารแล้วครับทุกคนแต่ตอนนี้อาหารผมเหลือแค่สามเองผมจะไปทันหรือเปล่าไปขโมยแบบของชาวบ้านเฮ้ยตรงนี้มีเออบ่อลาวาด้วยครับทุกคนเฮ้ยถือว่าโชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะเนี่ยเราได้ที่ตั้งรกรากแล้วครับทุกคนเราจะไปขโมยบ้านชาวบ้านอยู่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเราจะไปดูว่าที่นี่เขาปลูกอะไรกันกินนะครับน้องๆอ่ามาแล้วครับขอมาอยู่ด้วยนะครับนี่เลยเขาปลูกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยน่าสนว่ะอยู่นี่แล้วกันเราเฮ้ยมีเครื่องเลื่อยมีอะไรให้ใช้ฟรีเลยเว้ย มีเหมือนได้ยินเสียงวัวนี่ไง เฮ้ยมีชาวบ้านด้วยนะครับทุกคนไปถามเขาดีกว่าเขาขายอะไรเฮ้ยลุงครับขายอะไรครับลุงเนี่ยบอกเลยลุงขายของดีมากเลยไม่เชื่อไม่เชื่อลองเปิดในตัวลุงดูดูโอ้โห เฮ้ย emerald อ่าสามอันได้ขวานเหล็กเออได้ขวานเหล็กอันหนึ่งอ่ะอ๋อแล้วก็เอาถ่านมาแลก emerald ได้นะผมเออถือว่าน่าสนใจอยู่นะเออนี่คือบล็อกอาชีพนะครับน้องๆโอเคอ่ะเฮ้ยมันมีฟาร์มเหล็กได้ด้วยครับตีไอตัวนี้ iron golem ก่อนเราจะเดินชมอะไรเราหาอะไรกินก่อนไหมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเดินมาตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เป็นเฮ้ยหนังหนังกระต่ายมีหมาล่ากระต่ายด้วยเว้ยเฮ้ยตรงนี้มีกล่องว่างอ่ะนี่ไงมีนาฬิกามีขวานมี iron อะไรเนี่ยโอเค เออเป็นทำเลที่ดีนะทำเลที่ดีนะก่อนจะว่าทำเลที่ดีไปหาอะไรกินก่อนนะ หาอะไรกินก่อนนะมีแมวด้วยไหมเออใครชอบเลี้ยงแมวนี่โอ้สุดยอดเลยแบบว่าในเกม Minecraft นี่ก็เลี้ยงได้นะครับเออผมจะพูดอะไรผมก็ลืมเฮ้ยนี่ไงขนมปังมีมันมี charcoal ขนมปังแล้วก็ snow block เรารอดตายแล้วเว้ยดื่มด่ำกับความสุขกับการได้กินอาหารหลังจากไม่ได้กินมายาวนานอ่าผมสามารถวิ่งได้แล้วเว้ยวิ่งไปขโมยบ้านนั้นบ้านนี้นะครับน้องๆอันนี้น่าจะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าแต่มันใหญ่กว่าเพื่อนเลยอันนี้เอาดินเหนียวมาแลก emerald เหรอเฮ้ยน่าสนว่ะ เออเอามันไปเผาก่อนกันขั้นแรกอ่ะผมจำไว้บ้านหลังนี้ผมฝากมันไว้เผานะเออเออ <laughs> อะไรวะเนี่ยอันนี้คือเครื่องมืออะไรวะน่าจะเป็นผ่าผ่าหินนะผมนี่เลยเฮ้ยว่าไงลุงฮ่าเชย <laughs> ฮ่าฮ่าผมมาลักลอบเข้าบ้านลุงไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคตรงนี้มีฟาร์มอีกแล้วโอ้อันนี้คือผลผลิตอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ขอเดินสำรวจใกล้ๆก่อนไปไกลนะหลงนี่ซวยเลยนะไม่ได้จำพิกัดไว้ด้วยหลงก็ไม่น่าจะเป็นไรมั้งดูรอบข้างมีแต่น้ำแข็งดูดิน้ำแข็งน้ำแข็งหมดเลยยอดเขานั้นเฮ้ยมีบ้านอยู่ด้วยเหรอเฮ้ยมีอะไรอยู่ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะคือแบบหมู่บ้านนี่แบบช่วยชีวิตผมไว้จริงๆคือผมใกล้ตายแล้วโอ้โหโชคดียังไงไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาตรงนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยใช่ไหมตรงเนี้ยน่าจะใช่นะผมไม่รู้เหมือนกันแต่มาเอาของครับ ลุงนี่เลยได้ของแล้วเอ้ยลุงทำอะไรเนี่ยลุงเกินไปละลุงตัดหน้าผมอะโอ้โห <laughs> มาดูบ้านที่มันมีเอ่อหิมะปกคลุมเป็นหินปกคลุมมีอะไรให้เราใช้หรือเปล่าไม่มีเว้ย ข้างในมีกล่องหรือเปล่าหรือทุกหลังครับน้องๆอ๋อนี่หลังที่เราเอามาแล้วนี่หว่ามีวัวด้วยนะครับมีวัวเลี้ยงด้วยมีน้ำให้มันด้วยถือว่าเป็นอะไรที่ดีตรงนี้เป็นเครื่อง repair เหรอ พวกพวกนี้ใช่ไหมเอ่ออะไรวะเนี่ย <laughs> repair and enchant เหรอ discharge disenchant เหรอ คืออะไรวะ unbreaking เฮ้ยผมได้ขวาน unbreaking มาเฮ้ยได้ดาบดาบ sharpness สามเลยเลยเฮ้ยยี่สิบ emerald ครับทุกคน ซึ่งเอ่อ emerald สามารถแลกกับอีกลุงลุงหนึ่งได้นะคือใช้ดินเหนียวมาแลกนะแต่เฮ้ยนี่ไงใช้ถ่านแลกครับทุกคนอันนี้ ถือว่าดีอยู่นะคือชุดเกราะเหล็กโอ้โห เช่เช่เช่ขโมยขโมย <laughs> ขโมยอย่างเดียวครับจังหวะนี้ไม่ทำเองครับขโมยของชาวบ้านอย่างเดียว ขโมย gaming ครับน้องๆนี่แหละเราถึงอยู่รอดนะครับน้องๆถ้าเราไม่เอ่อรับความช่วยเหลือจากชาวบ้านนี้เราตายนะเออนี่คือชาวบ้านโชคดีที่ได้ผมมาขโมยของนะเนี่ย เออ <laughs> มาสำรวจข้างบนก่อนนะครับผมมาดูปึ๊บไม่มีอะไรวะพี่อยากได้แบบเอ่อของกินเยอะๆอ่ะเออ คือเจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมีทำอะไรพี่ไหมจ๊ะเจ้าหมีไม่ทำอะไรเว้ยเออดีว่ะแต่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะถ้าเราไปตีมันมันอาจจะตอดเราคืนก็ได้นะทุกคน เฮ้ยเอาไก่มาแลก emerald เหรอโหเกินไปไหมไก่แถวนี้หายากเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับเอออันนี้ล่ะเฮ้ยเอา stick มาแลก emerald ครับน้องๆอย่างนี้จะรออะไรล่ะครับต้นไม้มึงโหลนหมดป่าแน่เฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงยิงธนูหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่น่าใช่ครับ พูดถึงต้นพูดถึงต้นไม้แล้ว นี่มันต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โห สูงสง่าเด่น อะไรทุยอะไรวะเนี่ย เออมันคืออะไรวะภูเขาน้ำแข็งเหรอไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ผมขอไปเอาต้นไม้มาแพร่ขยายพันธุ์ อ่าอันนี้ก่อนนะผมมาขยายพันธุ์ต้นไม้ก่อนนะครับเพราะว่า ผมจะเอา stick ไปแลก emerald นะผมแล้วเอา emerald ไปแลกดาบ sharpness สามนะครับเออคือแบบโอ้โหดีมากผมของดีนะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตกใจหมดนึกว่าถ้ำ แต่อันนี้มันสวยจริงครับน้องๆดูดิโคตรสวยครับดูดินี่มันอะไรกันวะเนี่ยหอคอยประติมากรรมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราเออเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาวแล้วเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PREWERTH ด้วยผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณท่านที่รับชมครับขอบคุณครับว้าว